เอา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ต้าเมคโครสเมก EXCAVATOR นะครับผมคลิปนี้ก็จะพามาเอา นะครับไม่ใช่มาเอานะมาช่วยนะครับเนาะรังนกเนาะกับงานเคลียร์ริ่ง ครับ ฮะ ไม่เอา ไม่เป็นไรครับ กลัว กลัว <laughs> สายไป ครับพี่ เอา คลิปนี้ก็ มาดูครับ กับการช่วยชีวิตเนาะไม่ใช่ช่วยนะคือเอาไปเลี้ยงนะครับเลี้ยงให้มันโตแล้วก็ปล่อยเนาะได้ไป2ตัวแล้วเนาะวันนี้นะครับ ถ้าไม่เอาไปไม่ช่วยมันก็ตายครับพี่น้องนะครับเพราะแม่มันทิ้งแล้วเนาะนะครับ ก็เลยต้องไปดูแลรักษาเนาะลูกมันก่อนนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวพี่จะหักโค่นลงมาเนาะ ลงมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ ดูครับจะมีไหมถ้ามีแสดงว่าได้ช่วยลูกมันเนาะ นะครับ ไม่มีครับ แสดงว่า ไม่มีพี่น้อง ลางๆครับ เฮ้ย ไม่ล้างครับพี่น้อง โอ้ งานเข้าแล้วพี่น้อง เนี่ย โอ้ พี่น้องเอ้ย นวัด <laughs> โอ้ น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋บาดเนี่ย นี่ครับ2ตัว ไข่อีก1ไข่2ลูกอ่อนอีกตัวหนึ่ง งานเข้าแล้วพี่น้องเฮ็ดจังได๋เนาะบาดเนี่ย โอ้เดี๋ยวให้น้องมัดมาดูก่อนพี่น้อง โอ้ ทั้งตัวอ่อนพี่น้องเอ้ย ทั้งตัวอ่อนทั้งไข่บาดเนี่ย โอ้ <laughs> ทั้งไข่ทั้งลูกทั้งตัวอ่อน5ตัวเลยพี่3ตัวแล้วก็ลูกไข่2
นี่นกอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
อ๋อ เอี้ยงไม้อ่ะ
ไข่2
ไข่เขี้ยวครับไข่สีเขี้ยว
ไอตัว ไข่สีเขียว ครับไข่สีเขียว2แล้วตัวอ่อนตัวหนึ่งแล้วไอตัวนกตัวนั้น2ตัว
<laughs>
ไม่มันกำลังจะออกครับมันไล่กันแล้วไอ้ตัวนั้นก็เพิ่งออกครับพี่ โอ้ได้ลูกไปเลี้ยง5ตัวเลยวันนี้ ครับ ได้จะได้ครับเดี๋ยวให้น้อง เอาไปเลี้ยงดูโอ้ยครับพี่ เรียบร้อยครับโอ้ เรียบร้อยงานช่างพี่น้อง นี่ครับต้องเอาไปเลี้ยงนะครับเนาะ นะครับ ทำไงได้เราก็สงสารมันเนาะพี่น้อง นี่ ก็ต้องดูแลกันไปครับ นะครับพ่อแม่ไม่อยู่เนาะเราจำเป็นต้องโค่นเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลนะครับเนาะ เลี้ยงให้มันโตมันใหญ่แล้วค่อยปล่อยมันไปนะครับเนาะ เป็นงานเคลียร์ริ่งครับใกล้เลิกงานแล้วเนาะตอนนี้ก็4 โมงแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวหน้าที่นี้ปล่อยให้พี่เอจัดการนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวผมไปดูน้องมอสก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับปล่อยนักแมคโครทำงานหน้าที่ของเขาไปนะครับพี่เอไป โอ้ งานเข้าเลยบาทเนี่ย น้องเอ้ยทำไงเนาะบาทเนี่ย น้องมอส เอาไงดีบาทเนี่ย โอ้ ฮะ
เขียวเหมือนในนี่เลยนกไอ้เอี้ยงอะไร
ครับ เออ อันนี้อีกตัวนึงกำลังจะแตกนะ กำลังจะออกนะ
อืมไอ้ตัวเนี้ยไม่รู้ว่าออกหรือเปล่า
นี่กำลังแตก นกเอี้ยงไหม
แต่ไข่เนี่ยมันน่าจะตายโกงแล้วนี่ แต่เนี่ยเล็กเกินนี่ไอ้ตัวเนี้ยไม่น่าเลี้ยงรอด <laughs> อยู่บนนกเอี้ยงเลยนะ ถ้านก
แต่ปากมันทรงนกเอี้ยงเนาะ
ถ้า ครับเพราะว่าถ้านกเขาอะมันรังนิดเดียว
หลังนิดๆไม่ทำรังใหญ่
ใช่ใช่
โอ้แสดงมันเอาปลามาเป็นตัวเลยเนี่ย
อืมใช่
นู่น
อืม
เอาปลามาให้ลูกมันกิน โอ้เอาไปเป็นรังเนาะ
อืม ตัวนี้โอกาสรอดยากเลยพี่ ไม่รู้ยังไงตัวแบบเนี้ย
โอ้ไข่3-4ตัวนู่นเนาะ
ใช่ครับไก่หลายตัวหลายฟอง เหมือนมันคนละรังกันนะพี่
เออพี่ว่าอยู่
เหมือนไอ้ตัวนี้นกฝากไว้นี่ ไอ้เดี๋ยวหน้าดิ ใช่ไหม
พี่ว่าฝากเนี่ย
ไอ้นี่อยู่เหรอนี่
นะ เนี่ยชุดเดียวกันอยู่เนี่ย
อืม อืม ไอ้นี่นกอะไรนี่ มันฝากเลี้ยงอะ
น่าจะใช่น้องมอด
เอารังเพื่อนนะพี่
โอ้
เออตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กเนี่ยมันโอกาสรอดยากดิ
โอ้ไข่แปลว่าไข่3-4ฟองแล้วนะ
ใช่
พี่ว่า
คนละนกกันแน่เลยเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ย อืม
พี่ว่าเมื่อกี้รอดตายแล้วพี่ว่าไม่มีสักตัวเอ้ยผ่านแล้วไหม ไข่สีเขียว โอ้
ไข่สีเขียวมันนกเอี้ยงถ้าไข่สีเขียวนะ
นัว พี่ทำไม่ถูกเลยพี่
ไอ้สองตัวนี้ก็ <laughs> เพื่อนใหม่แล้วเว้ย
เอาแต่ตัวน้องมันน้องบอกพี่เนาะ ไม่รู้จะให้อะไรมันกินเนาะ
ตัวเล็กเนี่ย แต่อีกหลายวันน่ะกว่ามันจะกินได้ เพราะมันยังมีอาหาร
เอาไปเป็นรังเนาะน้องหมด ไอ้ใส่ในรังไว้ละ โอ้ พี่น้องเลยหลายครับ นะครับเนี่ยน่าจะไม่มีรังแล้วพอแล้วเด้อบัดเนี่ยนะครับ เนี่ยก็ต้องดูแลกันไปนะครับ กับงานเคลียร์ริ่งเนาะนะครับสงสารลูกนกนะครับ พอเราทำแม่ก็ไม่เอาแล้วพี่น้องนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าเมคโคสเมิง EXCAVATOR เนาะ คลิปนี้ก็พามาเอาชมนะครับเนาะพามาช่วยลูกนกนะครับเนาะ เดี๋ยวพากันเอาไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวไปก่อนขออนุญาตเดินทางกลับก่อนพี่น้องสวัสดีครับ